สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคย Songjerm Property วันนี้ผมพาทุกคนมาชมบ้าน 2 ชั้น บ้านเลขที่ 103/608 ถนนนาเนียน หมู่ 3 ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตัวบ้านมี 2 ชั้น ประกอบไปด้วย 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ห้องนอนครับ พื้นที่ภายในบ้านค่อนข้างกว้างขวาง ปลอดโปร่ง ลมพัดเย็นสบายตลอดวัน สถานที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่ห่างจากโรงเรียนอนุบาลเสาวลักษณ์ประมาณ 50 เมตร ห่างจากตลาดสด diamond 50 เมตร มีตลาดสดทุกวัน และมีตลาดนัดสัปดาห์ละ 2 วัน ซึ่งเป็นตลาดที่ติดอันดับต้นๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีที่จอดรถประมาณ 200 คัน ห่างจากโรงแรม diamond 50 เมตร ห่างจากห้างเซ็นทรัลพลาซ่าประมาณ 250 เมตร ห่างจากห้างโลตัสประมาณ 150 เมตร อยู่ใกล้โรงเรียนพลตำรวจประมาณ 5 กิโลเมตร ห่างจากโรงแรมนิภาการ์เด้นประมาณ 4 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีประมาณ 1 กิโลเมตร ห่างจากศูนย์แอมเวย์ประมาณ 1 กิโลเมตร และห่างจากโรงพยาบาลรักษาตาของเอกชนประมาณ 1.5 กิโลเมตร แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ขุนทะเล ห่างประมาณ 8 กิโลเมตร ห่างจากโรงแรมวังใต้ประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากสถานีตำรวจเพียง 2.5 กิโลเมตร บ้านหลังนี้สนนราคาอยู่ที่ 1.85 ล้านบาทเท่านั้น หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะครับ